การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มี 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. เริ่มจากไมโครสปอร์มาเธอร์เซลล์หรือไมโครสปอโรไซต์แบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1ครั้ง ได้ไมโครสปอร์จำนวน 4 เซลล์ 2. ไมโครสปอร์แบ่งเซลล์แบบไมโทซิส1ครั้ง ที่นิวเคลียส 3. ได้ละอองเรณูหรือโพเลนเกรนที่ภายในนิวเคลียสมี 2 แบบคือ Generative Nucleus และ Tube Nucleus